บุ๋มมัน อันดามันฉลาดพอ ไม่หน่อยข่าวเฉาของแม่ เป็นเพราะมีข่าวเฉาออกมาเยอะสำหรับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี งานนี้ลูกสาวอย่างน้องอันดามัน เขาจะเข้าใจหรือเปล่า เรื่องนี้บุ๋มเปิดใจว่า
7 ขวบแล้วค่ะน้ำมันค่ะซนซ่า
เราเป็นห่วงอะไรกับเขาบ้างไหมพี่เหมือนกับ
เป็นห่วง
เรื่องอะไรบ้างนะตอนนี้หรือ
ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเราเชื่อว่าความรักของเราเนี่ยเราให้เขาก็เยอะมากพอเราเป็นห่วงแค่ว่าบางทีคำพูดคนนะคะไม่รู้เรื่องแล้วก็เอามาถามเด็กอย่างเงี้ยมีคนมาถามว่าพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันไหมเจอกันคือคุณไม่ควรไปถามเด็กอะ ใจร้ายไปอันดามันเป็นเด็กฉลาดพอที่รู้ว่าเขาจะตอบแค่ไหนอะไรยังไง
ฉลาดเหมือนแม่ละค่ะ คงไม่ตามแรงลมไปง่ายๆ น้ำผึ้งร่วมโครงการนิทานสองภาษา เพราะประเทศไทยมี plan จะเข้าร่วมอาเซียน งานนี้ธนาคารกรุงเทพเลยขอผุดโครงการดีๆ นิทานอาเซียนแสนสนุกสองภาษาขึ้นมา โดยมีดาราสาวน้ำผึ้ง ณัฐริกา ธรรมปรีดานันท์ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย รู้สึกยังไงบ้างคะ
กิจกรรมวันนี้นะคะน้ำพึ่งก็มาเล่นละครเวทีค่ะที่เกี่ยวกับคุณครูผู้ เป็นผู้ให้ทั้งชีวิตเลยค่ะแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกศิษย์นะคะก็เป็นละครเพลงสั้นๆเล็กๆมีการร้องเพลงแล้วก็มีการเล่นไปด้วยจบแบบภายในตอนเดียวประเทศเรากำลังเข้าสู่อาเซียนใช่ไหมคะเราจะจำเป็นจะต้องให้เด็กๆเนี่ยพัฒนาเรื่องทักษะภาษาเพราะว่าทักษะภาษาเหมือนเป็นหน้าต่างที่จะเปิดให้กับโลกอะค่ะหน้าต่างที่จะเป็นหน้าต่างเศรษฐกิจของเราซึ่งมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศเลยด้วยซ้ำเด็กก็จะชอบอ่านหนังสือนิทานเพราะว่ามันมีภาพประกอบด้วยแล้วพอมีภาพเนี่ยมันก็สร้างให้เด็กมีจินตนาการไปพร้อมกับภาษาอังกฤษ กลายเป็นว่ามันได้เรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษทั้ง พัฒนาการคิด ไปในทีทั้งสองอย่างเลย
ถือเป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งงานละค่ะ ปิดท้ายกันที่งานโมโมกรุ๊ป Thank Press Black Light Party 2013 ที่โมโนกรุ๊ปแจกจริงแจกใหญ่แจกหนัก แค่เงินสดก็ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทแล้วล่ะค่ะ และยังไม่รวมรางวัลอื่นๆ พร้อมโชว์แบบอลังการจัดเต็ม ตามสไตล์เครือโมโน กิจการรุ่งและดีแบบนี้ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ